สวัสดีครับ วันนี้ DST Intertrading มีระบบ Calling System เรียกพนักงานไร้สายมาแนะนำครับ เป็น SysCall SR-A Series สินค้าคุณภาพจากเกาหลี ซึ่งระบบนี้เหมาะสำหรับล็อบบี้โรงแรม Lounge ธนาคาร Lounge สนามบิน ห้องรับรองพิเศษ ห้อง VIP สถานที่ราชการ สถานทูต หรือสถานที่ที่ต้องการยกระดับการให้บริการครับ อุปกรณ์ประกอบไปด้วย 2 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 หน้าจอแสดงสถานะ ใช้ติดตั้งที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่ ทำหน้าที่รับสัญญาณ แสดงการเรียก และส่งเสียงเรียก ส่วนที่ 2 ปุ่มกดเรียกพนักงาน ติดตั้งในพื้นที่ผู้รับบริการ ทำหน้าที่ส่งสัญญาณไปยังหน้าจอ มีให้เลือกหลายแบบตามการใช้งาน การใช้งานง่ายมาก แค่กดปุ่มเมื่อต้องการเรียกพนักงาน หน้าจอจะแสดงสถานะ และส่งเสียงแจ้งเตือนให้พนักงานทราบ นอกจากนี้ พนักงานยังสามารถใช้อุปกรณ์เสริมเป็นนาฬิกา S-Watch ที่แสดงผลการเรียกเหมือนกับหน้าจอ ช่วยให้ไม่พลาดทุกการให้บริการอีกด้วยครับ ในด้านคุณสมบัติอื่น ๆ หน้าจอวัสดุเป็นพลาสติก ABS มีความแข็งแรงทนทาน สวยงาม ตัวอักษรไฟ LED สว่างมองเห็นได้ชัด ติดตั้งง่ายมีขายึดผนังให้พร้อม ปุ่มกดการตั้งค่าต่างๆ แบบทัชสกรีน มีสัญลักษณ์ที่ใช้งานง่าย เชื่อมต่อปุ่มกดของ SysCall ได้หลากหลายรุ่นมาก สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายสถานการณ์ รองรับการเชื่อมต่อได้ถึง 450 ปุ่มกด จอแสดงผลได้ 2 หรือ 3 digit แสดงผลการเรียก 3 อันดับ ตั้งเสียงเตือนได้ 22 ริงโทน ปรับระดับเสียงได้ 15 ระดับ ปิดเสียงได้ ประหยัดไฟโดยใช้พลังงานผ่านการเสียบอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 1 แอมป์ อุปกรณ์ทำงานบนคลื่นสัญญาณ 433 มีความเสถียร ส่งได้ไกลถึง 100 เมตร และยังสามารถเพิ่มระยะโดยใช้ repeater ขยายสัญญาณได้อีก หมดกังวลหากต้องติดตั้งในจุดที่ห่างไกล ปุ่มกดแค่ใส่ถ่านก็ใช้งานได้แล้ว ติดตั้งง่ายไม่ต้องเดินสายสัญญาณให้ยุ่งยาก ไม่ใช่ช่างก็ทำเองได้สบายมากครับ เห็นไหมครับว่าระบบ Calling System จาก SysCall ช่วยยกระดับการให้บริการเพิ่มความพึงพอใจ โดยไม่จำเป็นต้องยกมือหรือตะโกนเรียก เพียงกดปุ่มก็จะมีพนักงานคอยให้บริการทันที สินค้าของเรารับประกันศูนย์ไทย มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดอายุการใช้งานลูกค้าวางใจได้ครับ หากสนใจอุปกรณ์ชุดนี้หรืออุปกรณ์อื่นๆของเราสามารถดูรายละเอียดได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณครับ